ผมชื่อสมพรแก้วได้ปานครับเป็นข้าราชการบำนาญตอนนี้ก็อายุ 62 ปีแล้ว
ทำไมถึงชื่อวังใหญ่
ชื่อวังใหญ่มันอยู่ที่หลังวัด อยู่วัดวังใหญ่ก็ยังมีวังอยู่วังเป็นวังใหญ่ มีวังอยู่ที่หลังวัดวังใหญ่ ติดกับอุโบสถวังใหญ่ติดกับเรามีเป็นวังใหญ่ตรงนั้น เป็นวังใหญ่เขาเรียกว่าบ้านวังใหญ่ บ้านวังใหญ่จนว่าเป็นตำบลวังใหญ่มา
เมื่อก่อนวังนี้มีเจ้าอยู่ไหมคะ
ไม่มีเป็นวังน้ำวังน้ำไม่ใช่เป็นวังแบบโน้นไม่ใช่ ไม่เหมือนกับทับยางทับไข่เน่าทับอะไรแบบนู้นที่ว่าทับหลวงอะไรแบบนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นวังเจ้าเมืองไม่ใช่ มันเป็นวังที่เป็นน้ำ
วังที่เป็นน้ำ
น้ำมี หรือว่ามันเป็นเหมือนกับคลองอะไรแบบนี้อะแต่มันอยู่หลังอุโบสถอยู่หลังโบสถ์วัดวังใหญ่อะที่เป็นวังใหญ่ตำบลวังใหญ่นี้ก็เริ่มตั้งขึ้นมา ตอนนั้นก็มีกำนันตำบลวังใหญ่คนแรกอยู่ที่บ้านคลองยอ สาเหตุที่ตั้งหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองยอของตำบลวังใหญ่คือบ้านกำนัน บ้านกำนัน บ้านกำนันนี้ก็อยู่ที่บ้านคลองยอเป็นกำนันคนแรก มีหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองยอ หมู่ที่สองบ้านพรุกง แล้วก็หมู่ที่สามบ้านพรุตู ซึ่งปัจจุบันนี้หมู่ที่สามบ้านพรุตูนั้นเป็นหมู่ที่หกของตำบลเกาะสะบ้าแต่ว่านะ แล้วก็มีช่วงหลังก็มีหมู่ที่สี่แยกมาจากหมู่ที่หนึ่งแล้วก็หมู่ที่ห้าบ้านทุ่งรี หมู่ที่หกวังใหญ่และหมู่ที่เจ็ดบ้านโลบอนหมู่ที่เจ็ดบ้านโลบอน แล้วก็เอาหมู่ที่สามบ้านพลุตูนั้นให้ไปเป็นหมู่ที่หกตำบลเกาะสะบ้า เอาหมู่ที่สามบ้านพลุตูนั้นให้เป็นหมู่ที่หกเกาะสะบ้า แล้วเอาหมู่ที่สามไปไว้ที่บ้านควนหมาก
บ้านคน
แล้วก็มีขยายหมู่บ้านขึ้นมาอีกหนึ่งหมู่บ้าน คือหมู่ที่แปดแยกไปจากบ้านวังใหญ่
คือ
ชื่อหมู่บ้านควนหินเผาเป็นพี่น้องมุสลิมทั้งหมด อยู่เพิ่งแยกไป10 ปีได้แล้วมั้งตอนนี้นะเพิ่งแยกไปเป็นหมู่ที่แปดแยกไปจากหมู่ที่หก
หมู่ที่หกของวังใหญ่
แยกไปจากหมู่ที่หกของวังใหญ่เอารวมแล้วตำบลวังใหญ่มีทั้งหมดตอนนี้ก็แปดหมู่บ้าน
แปดหมู่บ้าน
ทางทิศใต้ก็ติดกับอำเภอสะบ้าย้อย บ้านห้วยเต่าทางทิศใต้ทางนู้นทิศใต้นู้นติดกับสะบ้าย้อย ทางทิศตะวันออกก็ติดกับตำบลลำเพลทางทิศเหนือก็ติดกับตำบลเกาะสะบ้า ทางทิศตะวันตกก็ติดกับตำบลสะพานไม้เก่นอำเภอจะนะมีคำขวัญตำบลวังใหญ่นะครับมีคำขวัญตำบลวังใหญ่คำขวัญ น้ำตกเขาสูงงามสง่า แหล่งยางพาราคุณภาพ ขอพรขอลาภหลวงพ่อจันทร์ สีสันบ่อน้ำร้อน ย้อนอดีตถ้ำพระ แหล่งศิลปะพื้นบ้าน เป็นตำนานของชาววัง คำขวัญตำบลวังใหญ่นะครับ และต่อไปก็สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวก็ที่เด่นที่สุดก็คือ น้ำตกเขาสูงอยู่ที่บ้านใหม่ น้ำตกเขาสูงอยู่ที่หมู่ที่ 4แล้วก็อู่ขุนนครก็อยู่ที่หมู่ที่ 4อู่ขุนนครทางขึ้นเขาสูงตรงเนี้ย
มันเป็นที่
เป็นแหล่งน้ำที่เขาทำเหมืองสมัยก่อน แล้วก็มี แก้มลิงวังใหญ่อาชีพก็ทำสวนยางพาราส่วนใหญ่ นะ แหล่งศิลปะพื้นบ้านก็ที่บ้านโลบอนมีมโนรา แหล่งศิลปะพื้นบ้าน ที่บ้านโลบอนมีชื่อเสียงมีมโนรา แหล่งศิลปะพื้นบ้านเป็นตำนานของชาววัง